สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ มีรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นรถรุ่น L3608SP นะคะ เดี๋ยวนี้กุ้งจะพาไปรีวิวรถกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น L3608SP นะคะ รถปี 58 นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนหลังนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะตัวใบดันเดี๋ยวพาไปรีวิวตัวรถก่อนนะคะ ใบดันคันล่างนะคะ จะทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ แล้วก็ไล่มาดูที่สีตัวรถนะคะ จะเดิมๆนะคะค่ะ มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะคะค่ะ ตัวยางหน้านะคะ ยางหน้าประมาณ 70% นะคะ ส่วนล้อกระทะนะคะจะสีเดิมๆนะคะค่ะ สีตัวรถจะเป็นสีเดิมนะคะค่ะ ไล่ดูไปนะคะค่ะสำหรับที่ห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารตัวเบาะนะคะไม่ฉีกขาดนะคะ แล้วก็ตัวหลังคานะคะ ไม่แตกไม่หักนะคะ หลังคายังดีอยู่นะคะ เป็นหลังคาของคูโบต้าเลยนะคะค่ะ ซุ้มล้อกระทะนะคะ ซุ้มล้อกระทะนะคะ สีสันนะคะ ปรับสภาพทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ มาดูตัวยางหลังนะคะ ยางหลังยังใช้งานได้อยู่นะคะประมาณ 75% 80% นะคะค่ะ ตัวล้อกระทะนะคะค่ะ สีเดิมๆคู่ตัวรถเลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟไม่แตกนะคะ ไฟเดิมนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ดูท้ายรถนะคะ ท้ายรถตัวชุดยกนะคะ แขนนะคะ แล้วก็โซ่ข้างนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนนครราชสีมานะคะตช8215นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แจ้งมาที่กุ้งได้เลยนะคะ ขอคลิปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาทดสอบระบบที่ร้านสาขาระยองได้เลยนะคะ ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Google Map นะคะ พิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์จะพาลูกค้ามาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ที่ร้านนะคะอยู่อำเภอแกลงนะคะ แล้วก็ตำบลกองดินอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะยังด้านนี้นะคะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ยังใช้งานได้ดอกยังโอเคอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะค่ะ <coughs> ยังตัวยางหน้านะคะ สีล้อกระทะนะคะ จะเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบกันนะคะ เดี๋ยวเชิญช่างแนทมาทดสอบระบบนะคะ มาฟังเสียงเครื่องนะคะ มาทดสอบระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะคะสำหรับที่ร้านนะคะ หลักๆเลยนะคะ เราจะเช็คระบบเครื่องยนต์นะคะ เกียร์ระบบไฮดรอลิก ซึ่งเป็นระบบหลักๆเลยนะคะ ที่มันจะต้องโอเค มันจะต้องดีนะคะ ส่วนภายน อกนะคะ เรามาปรับทีหลังกันได้เรื่องความสวยงามมันไม่ยากนะคะ แต่สำหรับหลักๆการใช้งานของรถไถนะคะ3ระบบนี้ควรจะดีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเข้าเดินทางเข้ามาทดสอบระบบนะคะ สามารถจับจองออนไลน์ซื้อผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับเบอร์ติดต่อของกุ้งนะคะ 063-453-9224 หรือ Line ID ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ Line ID เบอร์นี้เลยค่ะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จองออนไลน์ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ จองคันนี้ได้รถคันนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวเพลาปั่นนะคะ เพลาปั่นยังใช้งานเพลาปั่นทำงานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถขนาด 3 สูบนะคะ 4 wheel 2 เพลานะคะ เป็นรถที่เหมาะกับเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ อันนี้น้ำไม่ดันนะคะ แล้วก็ น้ำไม่ดันนะคะ แล้วก็ตัว อะไรนะ จุด mark รอย mark ต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรง ท่อกันนะคะ ตรงนี้ไม่มีควันนะคะ ควันไม่ขาวนะคะ เครื่องปกตินะคะ ระบบเครื่องยนต์ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวรอย mark ของห้องเครื่องยังอยู่ครบเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-453-9224 นะคะ เป็นรุ่น L3608SP ปี 58 นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ